สวัสดีค่ะพบกับสาวนุ้ยในช่องเติมสุข Station ในวันฝนตกวันนี้แล้วนะคะฝนตกในช่วงฤดูร้อนค่ะสาวนุ้ยจะชวนทุกคนไปทำปลากระพงนึ่งลูกนาวกันค่ะปรุงพร้อมๆกับสาวนุ้ยเข้าครัวกันเลยค่ะทุกคนค่ะ พี่น้องคะนี่คือรังทิ้งนะคะ ส่วนอันนี้คือเป็นพิมพ์นะคะ ตูดมันไม่รั่วนะคะพี่น้อง สาวนุ้ย ใช้ ใบผักกาดขาวรองนะคะ เพื่อจะนึ่งปลาพงของเราให้กินร้อยนะคะแล้วก็นั่งปลาพงไม่ติดแม่พิมพ์นะพี่น้องนะ แล้วก็จะได้ความหวานจากรสผักด้วยค่ะ ส่วนนี้ก็จะเป็นเนื้อปลากระพงนะคะสาวนุ้ยเฉียดเป็นชิ้นยาวๆเลยนะคะพี่น้องสาวนุ้ยใช้ถอนเนื้อนะคะในการเอามานึ่งเนาะพี่น้องนะพอว่าให้พอได้กินง่ายนะคะ เนี่ยค่ะ ให้พอได้กินง่ายซีกนี้ค่ะสาวนุ้ยซื้อมาปลากระพงนะคะ ก็สองร้อยยี่สิบบาทค่ะ เราเอามาจัดวางเลยนะคะพี่น้องคะ จัดวางเลยค่ะ เรียบร้อยค่ะพี่น้องเราเอาไปนึ่งกันเลยค่ะ ส่วนนี้ก็เป็น น้ำ เตี๋ยวเส้านุยต้มไว้แล้วนะคะต้มให้เดือดก่อนนะพี่น้องนะที่เรานี่ก็ว่างไปเลยค่ะ ว่างแล้วก็ปิดฝาเลยนะคะพี่น้องนึ่งประมาณยี่สิบนาทีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันตอนปลาสุกอีกทีนะคะแล้วก็ตอนนี้ก็เรามาเตรียม น้ำ ยำราดปลากระพงนึ่งลูกนาวกันต่อค่ะ นี่นะคะหัวเทียมสาวหน่วยปอกเรียบร้อยแล้วนะคะสาวหน่วยจะซับนะคะพร้อมกับดีปลีซอส เดี๋ยวสาวหน่วยผ้าสีก่อนนะคะว่าเทียมเผื่อให้ซับง่ายนะพี่น้องมันไม่ชูดนะคะ ถ้าว่าซับเลยเดี๋ยวมันจะชูดใส่หัวเทียมให้ลุยๆสักนิดนะคะ ลุยๆก็คือแปลว่ามากๆในภาษากลางค่ะ ซับเบาๆนะพี่น้องนะ เดี๋ยวหัวเทียมมีชูดเม็ดนะคะไม่ปักได้กินเนาะ ค่อยๆซับนะคะไม่ต้องแคบเดี๋ยวบีดีเจียดมือ เดือดออกไม่ปักได้ทำงานแล้วต่อเช้านะ เสร็จแล้วค่ะหัวเทียมซับ ต่อไปเรามาซับ ดีปลีกันต่อนะคะทุกคนคะ ต่อไปก็คือซับดีปลีนะคะ นี่ดีปลีจากตอนบานเศร้าหนุ่ยเองนะคะ ก็จะได้ซี่นี่นะพี่น้องเนาะไม่มีแบบอื่นนะคะใช้ดีปลีซอสจากตอนเลยนะคะ เราก็ใช้กันซับเหมือนเดิมค่ะเหมือนหัวเทียมนะคะ ตักใส่ถ้วยรอไปเลยนะคะ เรียบร้อยค่ะ ดีปรีซอสซับของเรานะคะ ต่อไปก็คือเรามาเตรียมน้ำลูกนาวนะคะแล้วก็แว่นลูกนาวสำหรับตกแต่งนะคะ สาวหนุ่ยล้างเรียบร้อยแล้วนะลูกนาวนะลูกนาวบ้านก็ได้จากตีต้นนะคะพี่น้องคะ สาวหนุ่ยปลูกไว้สองต้นนะคะ แต่ว่าดูแรงก็ไม่พอก็ซื้อเอาค่ะช่วงดูแรงลูกนาวแพงนะคะ สาวหนุ่ยจะใช้เครื่องทุนแรงนะคะอันนี้เนาะพี่น้องนะในการคั้นน้ำลูกนาวนะคะ เพื่อไม่งั้นเดี๋ยว ลูกนาวกัดมือสาวหนุ่ยแซบนะคะ เราจะคั้นน้ำลูกนาว เลยนะคะพี่น้องค่ะเตรียมไว้ก่อนเนาะ เสร็จแล้วค่ะทุกคน น้ำลูกนาวในนี้นะคะ ต่อไปเรามาทำน้ำยำรานึ่งลูกนาวกันนะคะ ตามด้วยน้ำตาลทรายค่ะ ช้อนครึ่งพอนะคะพี่น้องตามด้วยน้ำปลาค่ะ เคล็ดลับนะคะพี่น้องคะน้ำวัวเทียมดองค่ะ เพื่อความนัวอร่อยใส่ไม่ต้องเยอะนะคะแต่ว่าให้ใส่สักนิดนะพี่น้องนะ ตามด้วยน้ำลูกนาวที่เราคั้นไว้เมื่อกี้นะคะ ใส่ไปเลยค่ะ คนให้น้ำตาล ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันให้ดีนะคะ นะคะ พอน้ำตาลใส่ละลายแล้วนะคะ เราก็ใส่หัวเทียมที่เราซับไว้นะคะ ใส่ไปหมดเลยนะคะ ถึงสมุนไพรก็ยิ่งกินร้อยค่ะ ไม่ต้องขี้เนียนเลย ใส่ไปเลยนะคะ ตามด้วยดีปลีซอสซับค่ะ คนอีกทีนะคะพี่น้อง ชิมรสก่อนนะคะพี่น้องว่า เปรี้ยวเผ็ดหวาน กลมกลมละไม้นะคะ ร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเรา นำไปราดบน ปลากระพงที่เรานึ่งนะคะ ค่ะ แล้วก็สาวหน่วยก็จะนึ่งต่ออีกสองถึงสามนาทีนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ปลากระพงนึ่งมะนาวค่ะ นี่นะคะ จากนั้นสาวหน่วยก็จะโรยด้วย ขึ้นช่ายนะคะ แล้วก็ตกแต่งด้วย ชิ้นลูกนาวนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ปลากระพงนึ่งมะนาวของสาวหนุ่ยนะคะ พร้อมยกไปกินร้อนๆเลยค่ะ